จุดที่ผมยืนอยู่นี้เป็นตลาดการค้าชายแดนช่องสะงำนะครับเขาเรียกว่าเมืองใหม่ช่องสะงำ ทีแรกผมเข้าใจว่า ตรงนี้จะเป็นจุดเข้าออกของคนเขมรเข้าไปยังเมืองไทย คือ เขา ให้คนในพื้นที่ถ้าไม่มีพาสปอร์ตนี้เขา จะ ให้มาทำบัตรผ่านแดนที่นี่นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เป็นตลาดส่วนมากมีแต่คนเขมรเขาเข้ามาตลาดครับมาเขาไม่ได้เข้าไปลึกกว่านั้นเท่าที่เห็น คือรถสองแถวรับจากหน้าด่าน แล้วก็ จะกลับฝั่งเขมรก็คือเขามาซื้อของนั่นแหละครับมาตลาด ผมก็แปลกว่า <laughs> ตลาดบ้านเขาเป็นยังไงมันไม่มีหรือยังไงถึงได้ข้ามมาซื้อ เขาแค่ ปั๊มบัตรผ่านแดนออกมาซื้อของเท่านั้นนะครับเขาไม่ได้ไปไกลมากกว่านั้นอันนี้เป็นตลาดเดี๋ยวผมจะพา เข้าเดินดูในตลาดนะครับ แปลก อันนี้เป็นตลาดการค้าชายแดนช่องสะงำ ตลาดน่าจะมีทั้งวัน ลุงตลาดนี่มีซุมือหรือเป็นบางมือครับ
อาทิตย์กับพฤหัสครับ
นี่มีแต่อาทิตย์กับพฤหัสเหรอ
ครับ
อ๋อผมนึกว่าเป็นตลาดทุกวันอันนี้ที่เขามาซื้อของซื้อแม่นบ่
ครับ
งั้นก็แสดงถ้าไม่ใช่อาทิตย์กับพฤหัสก็เงียบ แม่นบ่ครับ
ครับ
โอเค เป็นตลาดนัดครับ เห็นคนฝั่งโน้นเขาข้ามมาเขาหอบของกลับไป คนเขาไม่ได้ไปลึกกว่านี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> อ๋อ ตลาดนัดนะครับ โอ้แต่แม่ค้าก็น่าจะเป็นคนไทยพูดเขมร
ไม่ถึงว่า4 ขีดโอ้เจ้านี่
<laughs>
ทำให้ยายอารมณ์เสีย
ผมก็มา โชคดีฮะพฤหัสกับอาทิตย์นะครับผมมาเจอตลาดนัด เป็นตลาดการค้าช่องสะงำมีที่ รับ แลกเปลี่ยนเงินด้วยนะครับ ส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าก็น่าจะพูดเขมรได้หรือเป็นคนเขมรข้ามมาขายเลย ตลาดนัดก็นัดไม่ใหญ่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับ คนก็มาซื้อของแล้วก็กลับไปแค่นั้นเอง เดี๋ยวผมจะพาเดินล็อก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  จะพารอบร่อน ตลาดเก็บไปบ้างแล้ว <laughs> เก็บไปบ้างแล้วนี่ตอนเช้าครับ หรือยังไม่เข้ามาไม่แน่ใจ เป็นยังไงล่ะครับไม้ละ70ใครบอกถือ มาดูปลาหมึกนะตัวละ60ไม้ละ10อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเต็มเลย โอ้ เป็นร้านขายของ เต็ม ผมเห็นเขาซื้อไก่ออกไปเยอะเลยผมอยากรู้ว่าไก่ <laughs> ไก่ย่างครับ ย่างไม่ทันเลย ขายดีครับเลยครับ ย่างไม่ทันเลยไก่ขายน่องเท่าไหร่ครับ
น่อง40ครับผม
โอ้40 บาทนะผมเห็นเจ้านั้นมันซื้อออกไปเป็น20กว่าไม้นะผมเลยข้องใจว่า อยากรู้ราคาครับผมเพิ่นก็ขายปกติครับ40ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่เขาไม่ได้ขายชาร์จอะไรเลย
มี 40 50
ก็ไม่ได้ขายชาร์จเนาะครับราคาปกติเลย ก็ประมาณนี้ไม่ใหญ่คักอยู่ครับ ขายธรรมดา ธรรมดาเดี๋ยวพาเบิ่งตลาดตลาดมีวันอาทิตย์กับพฤหัสติครับ
ครับผม
ผมคือโชคดีแต่ว่า <laughs> เดี๋ยวผมจะพาเดิน ดูรอบๆตลาดเด้อ โอ้บางเจ้าก็ขายดีคักหลาย มันมีแต่คนฝั่งโน้นมาเดินเลย ผมก็เลย <laughs> ไม่รู้จะทำอะไร พยักหน้า แม่ค้าก็มีทั้งไทยทั้งเขมร อันนี้ก็เป็นอาหารทะเล เนี่ย โอ้โหอย่างนี้มันเอามาแจกหรือมาขายนะนี่เขาจะขนกลับไปขายฝั่งเขมรนะครับเนี่ย เมื่อเช้าผมเห็นรถคันนี้วิ่งสวนมาแล้วแหละมาเอาของไปขาย เป็นลูกชิ้นไส้กรอกครับ อันนี้ก็คนนี่ก็นั่งเฝ้าของไว้ครับ ซื้อแล้วเตรียมไปขายโอ้ยซ้ำคนมาแจกเลยนี่ บือ คนที่มาซื้อก็ฝั่งโน้นหมดเลย แล้วก็ไม่ได้ขายถูกนะ ปลาหมึกดูราคาของ ยังกับแจกฟรี <laughs> อันนี้โซนนี้เขาว่าขายอาหารทะเล บางเจ้าก็ดีจนคนลุมเต็มเลย บางเจ้าก็ยังเงียบ เนี่ยค้าก็ต้องพูดเขมรได้นะ ผมไม่แน่ใจฝั่งโน้น มาขายเองหรือเปล่าถ้าพูดเขมรไม่ได้จะขายได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เนี่ยที่น้องว่างๆ ขายเครื่องไฟฟ้าก็มี เป็นตลาดไม่ใหญ่เท่าทางช่องจอมนะ แต่ช่องจอมไม่รู้ว่าเขาเข้าออกกันยังไงแต่นี่เห็นชัดเลยว่านั่งรถสองแถวกันเข้ามา ตลาดการค้าชายแดนช่องสะงำ ราคาขายของก็ปกติ
យលេងយលេងយលេងក្បត់ជាតិចាំមើលណា ឡើងហ៎មិនបានទៅអញក្បត់ជាតិហ៎?
โอ้ยหนักทำไมรถหนักจัง
นี่ก็ร้านรับแลกเงิน <laughs>
ไม่รู้ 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 รู้อะไรก็รู้ไปไม่รู้เรื่อง รู้ก็ไม่รู้เรื่องแล้วจอยเอ้ยจอยใหญ่จอยใหญ่ ใจเราใจเรา